ใส่ดีเซลสะดวกกว่า เอากำไรหลายโพด ช่วงนี้ก็บ่รู้ว่าฮอดหม่องใดเด้อพี่น้องเอ้ย รู้แต่ว่าเลยจาก อ๋อวัดวังตะข้อนะครับฮอดวัดวังตะข้อ แยกไปพ้อวัดพอดีพี่น้องวัดวังตะข้อ
ก็เลยซอยมักซอย
นะครับเหลืออีกสี่สิบสี่กิโลจังหวัดตากนะครับแม่สอดร้อยสามสิบเอ็ด
มาตามอยู่ไกลเลย
อ๋อ ไม่ไกลนะครับไม่ไกล
ไกล
แป๊บเดียวนะครับแป๊บเดียวไม่ไกลไม่ไกล ความเร็วนี่ สม่ำเสมอเนี่ย บ่ได้เบรกบ่ได้หยุดบ่ได้หยังเลยไปเรื่อยๆเนี่ย คราวเดียวฮอด ถนนหนทางดี มาตรฐานเนาะครับมีเกาะ กลางถนนให้เรียบร้อยเขาเขาเบิ้นเกาะขึ้น barrier barrier กั้น แต่ก็บ่ท่าสะท้อนแสงเท่าใดวะอยากเก่าแล้ว ตั้งความเร็วคงที่พี่น้อง ความเร็วคงที่ไปเลยไปเก้าสิบเก้าพอ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า บ่ถึงร้อย สบายสบาย บ้านหนองหญ้าปล้อง
Give it to me like.
มันหยังมัน เต็มสองข้างทางเลย โอ้เต็มมัน ห่านอยู่ว่า
ปลานี่ปลาใหญ่นี่
แห้งเนาะ ฝนบ่ตกว่ะ
ก็ตกข้างข้างนี้คือทางเฮา
เป็นหูแห้งๆว่ะ
ทางเฮาตกค่ะ
บ่ใครเลยเห็นน้ำเห็นหนองแถวนี่ เอา เหลืออีกประมาณสามสิบโลฮอด จังหวัดตาก ตาก ระวังหลับใน ทางมันโล่งมันตรง นะครับ ทางโล่งทางตรง ย่านคนขับหลับ สะพานสอง ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดตาก นะครับสมัยก่อนในวิธีการแก้ง่วงนะครับในการขับรถแต่ก่อนเนี่ย มีวิธีเดียวนะครับแต่ก่อน ขี่รถ แข่งกัน ไล่กัน นะครับผู้หนึ่งไล่ผู้หนึ่งหนี นะครับมันเกิดความตื่นเต้นนะครับสมัยก่อนเนี่ย บ่ง่วงนะครับเฮ็ดให้เฮาบ่ง่วง บ่จำเป็นต้องไปหาเพิงยาบ่จำเป็นต้องไปหากินยาม่งยาม่านะครับขับรถแต่ก่อนเนี่ย ต่างคนต่างสิแซงไล่แซงกัน นะครับความเร็วเขาบ่จำกัดแต่ก่อนน่ะ เขาบ่จับความเร็ว บ่มีหยังจับดอกซุมแต่ก่อนเนี่ย มีตั้งแต่ เอาหมาไปยืนไว้ คันไหนส่งซี ขี่เร็วๆแน่ก็ว่อบอกกัน ตำรวจทางหลวงเอาควักเอา ควักเอาก็บอกว่าเฮาแล่นเท่านั้นเท่านี้แท้นะวัดบ่มีนะครับ ช่วงนั้นนี่แน่ก็ คันถือผู้ว่าง่ายก็ได้อยู่ห้าสิบบาท
ยี่สิบห้าสิบบาทตะกี้
มือหนึ่งจะขั้นล่ะ นะครับหลายขั้นนะ คันถือผู้ว่ายากเนี่ยเอาละ บ่ต่ำกว่าร้อย นะครับ สมัยก่อนสิเป็นจั่งซั้นนะครับ เครื่องตรวจจับความเร็วสิบ่มีกล้องตรวจจับความเร็วสิบ่มีแต่ก่อนน่ะ มีแต่ว่าเอาซื่อ ซุมหมาตำรวจก็ไป อาศัยกินนำตำรวจทางหลวง ก็เบิดเงินเดือทองใช้นะครับเจริญรุ่งเรืองแต่ก่อนตำรวจทางหลวงก็ ดูดีนะครับดูดี นี่สง่าราศีนะครับไปไปก็อยากไปอยู่ตำรวจทางหลวงแต่ก่อน ว่าแต่มี ซุ่มจังไรนะครับไปถ่ายคลิปถ่ายหยัง ร้องเรียน เรียงเรียกเงินเรียกทองนี่ก็ เศร้าไปนะครับเศร้าไปหันมาใส่วิธีการใหม่บัดนี้ โอ้ ป้าตัวขั้นนี้มาแลนหันแถวน้องคนเฮานี่ ครับ หันมาใส่วิธีการใหม่ใส่กล้องนะครับใส่กล้องจับ ป้ายทะเบียน ส่งไปฮอดบ้านคันบ่ซั่นก็เอากล้องมาถ่ายเลย นะครับมายืนถ่ายคือผ่านมาว่าหั่น ยืนถ่าย คันใดแล่นเร็วกว่ากำหนดก็กด ชัตเตอร์ชับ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 เอาโลดนะครับ ไปตรวจ สอบทะเบียนทะเบียนนี่ผู้ใดเป็นเจ้าของ ก็เอาภาพเอาความเร็ว นะครับ ส่งไปบ้าน บอกราคาพร้อม โดยที่ต่อบ่ได้เลยนะครับ ซุมื้อนี้เป็นซั่น ก็เป็นการป้องกันเจ้าของ ได้อีกทางหนึ่งนะครับซุมตำรวจ บ้านเฮาบางเที่ยก็บ่มีโอกาส ได้แก้ตัวบ่มีโอกาสได้อธิบาย นะครับ บางเที่ยคนเฮามันเจ็บท้องจั่งซี้ ปวดท้องจั่งซี้ต้องฟ้าวไปเดะ ปวดฉี่จั่งซี้ปวดเยี่ยวจั่งซี้นะครับ ต้องฟ้าวไปเข้าห้องน้ำ มันน่าเห็นใจอยู่เดะครับบางเที่ย ว่าซั่นมันฉี่ใส่ส้งมันยากนะ บางเที่ยตำรวจเนี่ยเขาบ่สนใจ บ่เข้าใจถึงความเดือดร้อน ไปจอดฉี่ข้างทางจอดเยี่ยวข้างทางคือเก่าซุมื้อนี่ก็ลำบากอยู่เดะ นะครับต้องแล่นหาปั๊มให้ได้ รู้ว่าปั๊มอยู่ระยะห้ากิโลสิบกิโลเหยียบเข้าไปความเร็วนะครับ เพื่อสิให้มันทันการ ตำรวจก็ ถ่ายรูปซะหรือตั้งกล้องอัตโนมัติไว้ซะ เสร็จเขา นะครับ แบบนี้ก็มีเยอะแยะนะครับ โอ้แถวจังหวัดตากนี่ก็จั่งขี้ฟ้ามืดครึ้ม แต่เว็นแท้น้อเนาะมื้อนี้
บ่ฮ้อน
หึ
จั่งบ่ฮ้อน
จั่งบ่ร้อน
เออ บ่หั้นฮ้อนเกือบตาย ขนาดขี่รถ ย่างไปเดียว
ร้อนตั่วไปย่างเนาะ
ย่างแป๊บเดียวคิดว่าสิย่างแต่ทีแรกก็ย่างตายออกคักคัก ซั่วสิย่างรอบรอบ บัดนี้ได้ขึ้นขี่รถแล้วบ่ท้องบ่อยากลงรถ <chuckles>
คุ้มเขาเจ้าไปส่งฮอดหม้องติ ไปบ่ได้เขาไปรถใหญ่เข้าไปติ
ไม่ใช่ เราบ่ได้คุม ป้าย่ำก็พาแม่แต่เห็นเกิดหลายแล้วยามนั้น เอาบ่บ่ย่าง เอา ก็พาบ่หลายข้างในเป็นกอไผ่ พากันบ่
เขาฮวก
กอไผ่กอไผ่มัน ของบ้างค่ะ
ไฟยังไฟตรง
พอได้หลายเห็นมันเอียงอยู่
ไฟสร้างบ่
เห็นมันเนิ่งๆอยู่นะ
ไฟสร้างไฟสร้าง เจ้าตากสินมหาราช มันเป็นสวนป่าสวนสถานที่ราชการ ปลูกได้แล้ว เห็นแต่ป้ายพี่น้องเอ้ย จังหวัดตากอยู่ไกลๆผลนะครับ ทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสิบสอง จังหวัดกำแพงเพชรอำเภอพรานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชร พวกไก่นี่มาเส้นจังหวัดตากนะ แย่ไปได้กัน ตากตรงไป นะครับพรานกระต่ายเลี้ยวซ้าย แล่นหันไป แม่สอดร้อยสิบจังหวัดตาก ยี่สิบ บ้านวังประจวบนะครับช่วงนี้อยู่บ้านวังประจวบนะครับ
Give it to me like.
เส้นทางนี่ก็โอ้ยบ่เคยมา แล้วก็เว้าอยู่คือเก่านะครับ มาแต่เพียงเป็นบ่าวแว้ง ขี่รถประจำทางมา
I love you.
วังประจวบวิทยาคม ใกล้เข้าเขตจังหวัดตากแล้วพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้ส่ำนี้ก่อน นะครับ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สวัสดีครับ